สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ตามประสาข่อยเด้อสิพาพี่น้องไปเลี้ยงแมวเนาะพี่น้องแมวบ่มีเจ้าของไปเบิ่งความน่ารักของเพิ่นเลยว่าสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งหิวแฮงพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเลยจ้า
พี่น้อง เบิ่งแมวเพิ่นหิวนี่ แมวไม่มีเจ้าของเห็นเฮามานี่พ่อปาน พ่อปานเป็นแมวเจ้าของโลดนี่เบิ่งดูนี่ หิว หิวใช่ไหม เพิ่นเพิ่นหิว ตัวนี้นั่นสิคุ้น ตัวนี้นี่บ่ย่านเด้พี่น้องนี่เพิ่นบ่ย่านเฮานี่นี่ แต่ว่าตัวนี้นี่ตัวนี้สิย่านนี่ บ่กล้า เดี๋ยวเอาให้กิน เดี๋ยวเอาให้กิน เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ นี่บ่ย่าน เพิ่นหิวนี่ โอ้ยน่าสงสาร นี่พี่น้อง เฮา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเอาให้กิน เดี๋ยวไปเอาอาหารที่เฮาเตรียมมาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นยืนทาง อ่ะอ่ะอ่ะมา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  มาพี่มาพี่ พี่น้อง เออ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  อืม มาถุยเฮาพุ่นเด้พี่น้องปานว่าอัน ปานว่าอันเฮาเลี้ยงเอาโลดเอา เอาหิวใช่ไหมหิวใช่ไหม หิวใช่ไหมมานี่มา ปล่อยเพิ่นพี่น้อง กินอย่างอร่อยอร่อยเลย เอา เอาผู้ใดเอาจานถ้วยมาไว้ เทใส่หั่นนะพี่น้องเอา กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ ปล่อยให้เพิ่นกินพี่น้อง เป็นอันว่าภารกิจเฮาก็ เรียบร้อยแล้ว นี่เอา กินอย่างอร่อยอร่อยเลยเด้อ คุณคุณ คุณบ่กล้ามาคุณยาน ให้เฮาไปวิทย์พุ่นละเอา เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้องเป็นจั่งใดได้เบิ่งแมวแล้วเป็นตาฮักบ่พี่น้องแมวบ่มีเจ้าของเด้นั่นน่ะ อยู่สวนถ้าเรามีเวลาเราก็ไปเลี้ยงเพิ่นเนาะ เอาจั่งซั้นล่ะเด้อเบิ่งแล้วเป็นจั่งใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อพี่น้องจั่งใดก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตามประสาข่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากไว้นำจักคนแหน่ช่องน้อยๆน้อยๆขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า